Kann laufen gehen also.
Ja, da kann man vielleicht auch laufen, ne?
Aha. Kann da Foto gemacht. Kann Foto gemacht hier. Schau mal, Chat. Es ist surprise, Überraschung. Valentintage.
Valentintage, hä?
Aha, Überraschung. Oi.
<laughs>
Gell.
Love, love, love.
Äh, da, da. Kann du gehen hinten, ich Video gemacht. Geh in die Herd. Noch, noch mehr. Hey. Wow.
Ja, da kann man jetzt die Autobahn sehen, ne?
เฮ้ย
Also wenn sie, wenn sie fahren, ne?
Genau, genau.
Sie fahren auch.
Aha.
Oben da.
Aha. Hm. So, so.
Und da haben sie auch Camping.
Schauen. Mhm.
Camping am See.
Ja.
Das ist interessant.
Willst du noch auch? Kann wir kommen, wann wir will?
Schwimmen, schwimmen.
Oh, so die Wasser hier. Ganz deep.
Ja, kann man schwimmen.
Okay. Mm, aber ich wissen, ne, heute.
Mhm.
นี่ <laughs> วันวาเลนไทน์ของสองตายายจ้าทุกคน
Ja, Valentine's, ja, ist gut.
เออเฮาพากันมาอ่า กินข้าวนอกบ้านขี่รถเล่นเนาะจ้ะเนาะ
Bei uns ist jeder Tag Valentine.
อ่าฮะอ่าฮะ
Wie Weihnachten auch. Jeden Tag Weihnachten.
ทุกๆวันของเราก็คือวันแห่งความรัก วันปีใหม่ในทุกๆวันพันนะเว้ย Schau in hinten เออกล่องมันสิโฟกัสแต่คนมันสิบ่โฟกัสวิวเนาะจ้ะเนาะต้องถ่ายเป็นอย่างๆไปเนาะจ้ะ
Ja, vielleicht habe ich nicht geschaut.
แวะไหว้พระขอพรนิดนึงจ้า สาธุ ขอให้มีแต่ความสุขเด้อ มีโชคมีชัยเด้อทุกคน วัดเขาเขื่อนลั่นเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ ก็บรรยากาศดีเด้อจ้ะ เงียบสงบดีจ้ะทุกคนนะคะ นี่ เขาก็ย่างขึ้นเขาย่างลงเขาแล้วก็ย่างขึ้นเขาจ้ะพี่น้องเอ้ย เมื่อยพอๆเศร้าหาบหาบ ให้เวลาคุณสาจักมื้อหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องนะคะ ให้เวลาเราจักมื้อหนึ่งเอาย่างเล่นนำเลา บ่ว่าสิวันแห่งความรัก วันใดๆก็คือเก่านั่นแหละจ้ะทุกคนจ้ะนะคะ อันนี้ก็เป็นเขตวัดกับเขตเรือนจำเด้อจ้ะทุกคนจ้ะนี่ รั้วกันอยู่นี่จ้ะแยกกันเนาะจ้ะฝั่งนั้นเป็นเรือนจำฝั่งนี้ฝั่งวัดจ้ะทุกคนนะคะ บ่บ่รวมกัน <laughs> ก็บ่ฮู้คือกันเด้อว่าเป็นหยังคือบ่รวมกันนะจ้ะทุกคนนะก็เป็นกุฏิพระจ้ะทุกคนจ้ะนะ นี่เป็นกุฏิพระ หลังน้อยๆหลังละองค์ละองค์นะจ๊ะพี่น้องจ้ะก็ตะมุตะมิดีจ้ะ นี่เดี๋ยวพาพ่อใหญ่ไปกินข้าวกันเด้อ ไปเบิ่งว่าเขามีอาหารอิหยังที่อร่อยอร่อยเนาะ Hast du Hunger? ฮะ Hast du Hunger?
Habe heute noch nicht gegessen.
โอเค มาขัน sofort ไป ไปพาพ่อใหญ่ไปกินข้าวจ้า ก็สิมีซุ้มให้นั่งรับประทานอาหารเนาะจ้ะทุกคนจ้าเนี่ยจ้ะ พ่อใหญ่ไปแล้ว Du komm andere Seite, ich habe gern andere Seite. Ich gern das Seite, du geh diese Seite.
Da ist eben der kaputt.
Mag nicht, noch nicht.
Da ist kaputt.
Ha, mag nicht.
Dann machst die Hose kaputt.
Oh, komm da, besser. Hm? Komm da besser. นะคะทุกคนก็มีซุ้มให้หลายซุ้มเลยจ้ะทุกคนจ้านี่จ้ะ เอาก็สิรับประทานอาหารกันที่นี่เนาะค่ะ สองคนตายาย มาเบิ่งอาหารเขาสิน่ากินบ่เดี๋ยวไทยเบิ่งได้จ้ะทุกคนจ้ามื้อนี้เขาก็ มาพักผ่อนเล็กๆน้อยๆจ้ะกับพ่อใหญ่สองคนจ้ะ นี่ ก่อน กักขังหัวใจเมียชาวบ้านพะนะว่าคดีกักขังหัวใจเมียชาวบ้านนะพี่น้องก็ต้องคดีมาได้จ้ะทุกคนจ้า เออ หันว่าไปอีกละทุกคนจ้าเพิ่นนะ อันนั้นก็เป็น กังหันลม ข้างบนจ้ะ นี่นี่นี่ มองบ่ค่อยชัดมันกล้องมันบ่ค่อยโฟกัสไกลนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าเนี่ย ก็เป็นน้ำคลองไผ่นั่นแหละจ้ะมองหาปลานั่นแหละจ้ะทุกคน มาเอามาสั่งอาหารกันจ้าก็มีกุ้งผัดกะเพราเนาะจ้ะทุกคนจ้านี่ค่ะ อาหารก็ หน้าตาดีจ้ะ อันนี้เป็น ต้มยำปลากดคังจ้าทุกคนจ้า อันนี้ก็เป็นกินหมดบ่นอกพ่อใหญ่ ต้มยำกระดูกอ่อนค่ะนี่ค่ะ นี่อาหารของเราก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ไป เอามาชิมกันเบิ่งว่าอาหารจะโอเคบ่เนาะเจ๊บอยทุกคนฟังเด้อจ้ะเด้อ ขอพักผ่อนนิดนึงนะคะ นวดเท้าหน่อยค่ะ เฮ้ย สวัสดีสมาชิกใหม่ สวัสดีสมาชิกใหม่ค่ะ ตัวเมียค่ะ ลูกสาวจ้า เพื่อนน่ะเอ้ย งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงเอา เป็นอย่างล่ะคุณหง ไงมากคือเปลี่ยนสีบาทนี่ โอ้อ้วนตักปักเถอะล่ะงัวไผ่นี่ฮะ เออ เออบักเถิกมึงอ่ะจังไหน สบายดีบ่ ว่า เว้ยไงมาละสีเปลี่ยน พุ่น พุ่น เออเออ เออ เออเออ พุ่นพุ่นเบิ่งดูทุกคน เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูโอ้ยบักนี่ก็ทงคือเถิกคือเถอะน้อยๆนี่ ห้องไผ่ละต้นนี่ เออ ไปบ่ได้ดอกไปเข้าคอก เออเอออีบัวลิ้มกินไปใส่อัน แฮะเป็นยังไงลูก เอ้ยอ้วนตักปักพี่น้องเอ้ย กินยาดีตัวเนี่ย ปุ่นยังเหลืออีกปุ่นน่ะ ปุ่น สองสามสี่ปุ่นน่ะเหลืออีกอ่ะ อืม อืม
ถ้าเรือไปกับบ่ไกลบ่เพื่อเรือเอาได้
อันใดพ่อ
ไป
เขาเสียดายไว้เพราะมันมีอันอื่นบ่ เสียดายแหม
มันงามสิ
มันอันเอาไว้แต่เฮ็ดแนวอื่นแหมอืม เออนั่นล่ะ อันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิบอกดอกพ่อเดี๋ยว พุ่น เตรียมเทียดใหม่ไปแง่ไข่มดแดงจ้าทุกคนจ้า พุ่น โอ้มันอ้วนขึ้นตัวละนี่บักอันนี้ บักหน้ามึนใหญ่นี่
โอ้ยกูแลนมือนึง
เอ้ยพุ่นน่ะอีกหนึ่งอ่ะอีนางงามพุ่นอยู่ท้ายหมู่พุ่น ตัวนั้นต้องได้กินอาหารบ่ได้กินอาหารบ่ได้นั่นน่ะ เอ้ยคักหลายห้องออกออกคือหยังนี่